แต่ตอนนี้แปลงร่างเป็นสเต็ปเจ็ดสิบชักเก้า
สิบเก้า
หลังจากที่คุณดูแบบยกล้อไปแล้ว เดี๋ยวมาดู performance ในการออกตัวบ้างว่า แต่ว่าคันนี้เท่าที่ดูมาไม่กล้าขี่ตลาด
ดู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 รอยออกดูทอกมาเยอะขนาดไหน
ดูรอยออก ไอโยอยู่กับผมนะครับลุงเอ็ก และก็ buddy ของผม
เต้าหู้เก้านิ้ว
ตัวกูเก้านิ้วตอนนี้ยาวขึ้นมาอีกนิ้วเลย
<laughs>
ก็วันนี้ยังคงจะพามาดูจิ้งหรีดของแปดริ้วโอ้โห
ครับ
ว่าตอนนี้กระแสเดือดจัด อย่างคันที่อยู่ตรงหน้านี้ คันนี้เคยถ่ายมาแล้วครั้งที่แล้วเนี่ย
เป็น สเต็ปเล็กๆใช่เป็นอ๋อตอนนั้นมาทีแรกเลยเป็นอะไรห้าหกเนาะ
เป็นเรียกว่าลูกเจี๊ยบเหรอ อ่า
ห้าหกชักเดิม
ใช่
ใช่ห้าหกชักเดิม
แล้วก็มาลองวิ่งดูก็เรียกว่านุ่มนิ่มแต่ตอนนี้แปลงร่างเป็นสเต็ปเจ็ดสิบชักเก้า
สิบเก้า
เดี๋ยวพี่ผู้พี่ถามจริงๆนะว่ามันมาอยู่ในใน body ของเจ้าตัวรถจิ้งหรีดที่มันแบบเล็กๆสั้นๆอย่างเงี้ย
ครับ
คือทรงเนี่ย เรียกว่าแทบไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงใช่ไหม
ใช่ไม่มีอะไรเกิน
โช้คหน้าความยาวเท่าเดิม
ชุดเดิมหมดเลยช่วงหน้า
แบบเดิมปั๊มเบรกแปดหนึ่ง
ใช่
ล้อหน้าแต่ล้อหน้าสวยว่าตลาด
อืม
สั่งไปใส่รถหน่อยได้ไหม
ได้ แล้วก็
ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่
เราก็อยู่ประมาณสามพันกว่าบาท
ล้อหน้าอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ฮะ
แล้วมันต้องไปใส่กับปั๊มเบรกจานเบรกอะไรอย่างนี้เหรอ
เนี่ยใส่พวกจานนี้เลยเป็นเป็นจาน
คือถ้าแบบเราสั่งยกชุดก็ต้องมีมาโช้ค
โช้คเดิมได้ใส่โช้คเดิมได้
เขามีคาลิเปอร์ใส่โช้คเดิมด้วยเหรอ
เอ่อเราใส่จานใหญ่เลยก็ได้ใส่จานอันนี้เป็นจานเท่าไหร่ร้อยเก้าสิบเราจ่ายจานสองร้อยก็ได้สองร้อยหรือสองร้อยยี่สิบอะของเดิม
อ่ะ ใครอยากเห็นเจ้าพายุของลุงเอ็กซ์นะ
เออ
เอามาให้พี่ฮู้จัดสภาพ
ใช่แล้วนี่มีเพิ่มเติมก็คือ
กดบวกหนึ่งมา
มีเพิ่มเติมก็คือมีหม้อน้ำหน้า
อุ้ย
มันจะเยอะ
คือย้ายย้ายจากตรงนู้นมาไว้นี่เลยเหรอ
ไม่ใช่ย้ายไปเพิ่มมาอีกลุง
อ่ะแสดงว่าอันเก่าก็ยังมีอยู่
มีอยู่
ก็คือช่วงล่างมีแก้ไขอะไรไหม โช้คก็ยังเป็นโอเลี้ยงอยู่
ใช่เหมือนเดิม
นี่วันนี้เราจะนำเสนอโช้คอัพ โอ เค ดี ให้พี่ฮู้เอาไปไว้ลองใช้หนึ่งตัว ก็นี่เป็นโช้คอัพ โอ เค ดี ใช้ในรถแข่งเว็บตลหกหกชักห้าและก็ตลสี่วาล์วเพชรหลักเดิมของสจนัมเบอร์วัน
ผมใส่เวฟนี่
เป็นยังไง
อยู่เลย
เจ๋วเลยใช่ไหมที่เคยส่งมาให้ใช้รอบนั้น
ใช่แกนใหญ่ด้วยดูแกน
นี่
แกนใหญ่ด้วย
แกนเบลเลอร์
อันนี้เอาเอามาเอามาให้ฟรี
ขาย
เอา <laughs> สายงาน
<laughs> ตอนนี้ลุงไม่ค่อยมีตังค์ล่ะ
<laughs> เอาสักสองร้อยก่อนนะคะน้ำมัน
<laughs> เออขอสองร้อยก่อนก็เดี๋ยวเราไปดูว่า body ความแรงขนาดนี้ใส่กับโช้คอัพ โอ เค ดี จะเป็นไงบ้าง เดี๋ยวไปดูรายละเอียดโช้ค โอ เค ดี กันไป let's go ทำไมต้องเลือกใช้โช้ค โอ เค ดี นะครับ มีความยาวให้เลือก custom แบบที่คุณต้องการ โช้คอัดด้วยแก๊สไนโตรเจน ปรับความแข็งของสปริง ให้เหมาะกับน้ำหนักของคนขี่ สามารถปรับ rebound นะครับ ให้เหมาะกับ load ในการใช้งานโช้ค โอ เค ดี มีสีให้เลือกที่คุณต้องการ ติดต่อได้ที่เพจ โอ เค ดี เป็นยังไงบ้างพี่กู้โช้คอัพ โอ เค ดี
โอ้โหสุดยอดเลย
อ่า และยังมีอีกนี่เว้ยพี่กู้รถลูกโตๆชักยาวๆ ระบบน้ำมันจาก เอ็น เค Racing ตอนนี้ยังใช้ปั๊มเดิมใช่ไหม
ครับ
พี่คู่รู้ไหมว่าปั๊มติ๊กเดิมมันใหญ่แค่ไหน
ลีดใช่ไหม
ใช่ มันตัวเท่านิ้วโป้เอง
เหรอ
จริง
ไม่เคยแกะ
ไม่เคยแกะใช่ไหม ตัวมันเท่านี้เท่าเคยแกะ Exciter ไหม พี วีเอ
อ่าอ่าอ่า
เท่านั้น
โอ้โห
ตัวเท่ากัน แต่นี่ เป็นปั๊มติ๊ก เอ็น เค Racing ตัวโม
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วอันนี้ยังไม่ได้ตรงรุ่น แต่เดี๋ยวจะส่งตรงรุ่นจิ้งหรีดมาให้แล้วก็
เพราะว่า ตอนนี้มีระบบปัญหาคือแรงดันน้ำมันไม่พอ
อ่า
กินเยอะ
flow rate น้อย
ใช่
flow rate เดิมรู้ไหมว่ากี่ลิตรต่อชั่วโมง
ไม่รู้เลย
สี่สิบห้า ลิตรต่อชั่วโมง ดูเหมือนเยอะไหม
อ่าใช่
แต่ถ้าโมรู้รู้เปล่าว่าทำมาเท่าไหร่
ถึงสองร้อยไหม
ทำมา เก้าสิบ
อ๋อนึกว่าถึงสองร้อย
แต่ถ้าถ้าเป็นหลักเดิมเราใช้
<laughs> สองร้อย
หนึ่งร้อยสิบ ลิตรต่อชั่วโมงเลย
อ๋อ
ที่คือถามว่าทำสองร้อยไหม มันก็น่าจะได้ แต่ว่าปัญหาเรื่องแบตเตอรี่
มันจะกินไฟกินไฟ
ใช่ พี่ผู้รู้อยู่แล้วว่าปั๊มติ๊กที่มี flow rate เยอะ
ใช่
แล้วก็มีแรงดันเยอะ เหมือนเมื่อก่อนเราทำรถในโตใหม่ๆเราหาปั๊มติ๊กไม่ได้เราใช้อะไร
อ่าครับ โอ้บาโบ
อ่าปั๊มรถยนต์
โอ้ยกินไฟวิ่งรันรัน
ยังติดแค่เดินเบาอยู่เลย ยังไม่ทันได้ออกเลย
จะออกไปปุ๊บแบตหมดแล้ว
<laughs> เห็นไหม
แต่นั้นอันนั้นมันสองร้อยไงสองร้อยลิตรต่อชั่วโมง
ใช่ ฉะนั้นเราก็ใช้ flow rate แค่เหมาะสม
ครับ
แล้วก็เพราะรถเรามันสูบเดียวกันซะส่วนใหญ่
ใช่
แล้วก็ใช้ตอนเนี้ยที่ทดสอบมาในรถหลักเดิม สี่ร้อย กว่าซีซีเนี่ยก็ใช้
ครับ
flow rate อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ลิตรต่อชั่วโมง แต่ว่าจิ้งหรีดเนี่ยเราก็มีให้ test ตั้งแต่ เก้าสิบ ลิตรต่อชั่วโมงไป
ใช่เพราะว่าตอนนี้หัวฉีดก็พอๆใกล้ๆเคียงกันเลยนะ
ใช่ เรียกว่ารับประทานน้ำมันโคตรๆ แล้วก็จะต้องมีสายโม
ทนแรงดัน
ทนแรงดันสูง เพราะพี่กู้ใช้แรงดันกี่บาร์
อ่า
standard มันอยู่ สองจุดแปด
ครับก็อยู่ประมาณสี่จุดห้ามาเนี่ย
ตอนนี้ สี่จุดห้า เห็นไหมว่าแรงดันมันเพิ่มขึ้นมาอีกเกือบเท่าตัว
ครับ ครับ
ฉะนั้นมันก็ต้องมีสายขนาดใหญ่ขึ้นด้วย
ทนแรงดัน
มี flow rate เยอะก็ต้องมีรูใหญ่
แล้วก็บางทีมันทนพวก อี แปดห้า พวกอะไรด้วย
อ่า เดี๋ยวเราจะเอาไปให้พี่ผู้ใส่ใช้งานกัน แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้กลับมาดูรถกันก่อนต่อว่า เจ็ดสิบชักเก้าของพี่ผู้ นี่เปิดเบาะเห็นเครื่องเลยไหม
เห็นเลย
โอเคขอดูหน่อยว่ามันอลังการขนาด
เห็นแต่เห็นแต่ลิ้น
เห็นแต่ลิ้นอ๋อเราเรายังไม่ได้เปิดโชว์แบบ
ใช่
นี่ นี่เป็นเรือนขนาดเท่าไหร่
สี่สิบกว่ากว่าเลย ประมาณนั้นสี่สิบ
สี่สองหรือสี่สิบห้า
สี่สองสี่
อ่า
อะไรไม่จำไม่ได้
ก็จำไม่ได้แรงไม่ซ้ำจำไม่ได้
เอาถอดมาจากเวฟ
อ๋อ
ใช่
นี่ก็คือล้มล้มอะไรเว็บมาใส่
ใช่ถอดจากเวฟ
เฮ้ยแล้วขนาดวาล์วมันจะอยู่เท่าไหร่ครับพี่กู้ถ้าเกิดแบบว่าเราทำลูกประมาณเนี้ยเจ็ดสิบชักเก้า
ตอนนี้ผมใช้วาล์วเป็นแบบวาล์วขนาดเล็กอยู่เป็นเป็นวาล์วยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบสี่
อ๋อจริงๆมันก็คือวาล์วที่ใช้อยู่กับพวกหกหก
ใช่แต่คือว่าฝาที่ทำมาชุดใหม่มันยังไม่เสร็จเดี๋ยวฝาเดี๋ยว
ฝาเหรอ
อ่า
รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมา นี่
ทำไมไปเอามาเร็วเทวะกัดจากไหนกัดมาจากที่ไหนเนี่ย
ก็กู กัดมาจากโรงงาน X จูนโป Factory สิบเอ็ด
Factory
สิบสอง by สจนัมเบอร์วัน
เพราะว่าฝาผมทำมาวาล์วใหญ่มา
อ่า
โอ้โหกว่าจะแยงกว่าจะหามุมโฟลงโฟเลตหาจะหาได้เสร็จปุ๊บ ตรงไปดีกว่า
ใช่
อ่าที่ไหนอ่ะ
X จูนโป Factory สิบเอ็ดสิบสอง
อ่า
ขออีกรอบ
ให้ดู <laughs> X จูนโป Factory สิบเอ็ด สิบสอง ดูดูผิวงานก่อนพี่คู่
ครับ
นี่เรียกว่าผิวลูกกอล์ฟ เจ้าผิวลูกเบสบอลก็ได้นะ
ใช่ไหม
เออ ผิวลูกเบสบอลก็จะขี้ใหญ่เอ้ยคีบใหญ่กว่านี้อีกอืมส่วนฝั่งไอเสียเห็นไหมพี่คู่มันต้องเรียบเรียบ
แล้วถ้าแล้วถ้าผมอยากได้ผิวลูกบัลเล่ต์อย่างเงี้ยได้ไหม
ได้เช่นกันสำหรับพี่ฮู้ต้องจัดให้ใครที่แบบว่าไล่รถแล้วมีความแรงอยู่แล้วแล้วก็อยากจะเรียกว่าก๊อปปี้งานตัวเอง
ครับ
หรืออยากจะ develop เพิ่มขึ้นเราก็มีบริการรับวัด flow test ก่อน
ครับ
เสร็จแล้วก็สามารถโผล่โครงสร้างของรู port แล้วก็ฝาสูบมาให้คุณได้ด้วยแล้วก็สามารถขยายหรือออฟเซตหรือดีไซน์ให้คุณใหม่ได้ด้วยใครที่สนใจก็ติดต่อได้ที่แฟนเพจ X จูนโป Factory สิบเอ็ด สิบสอง by สจนัมเบอร์วันไปลองรถกันเลยดีกว่าไหม
ได้
ขอลองก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาพูดกันอีกทีหนึ่งว่ารถของเขาเป็นยังไงบ้าง
หมายถึง Lung X จะลอง
กูไม่ลอง
น้องเองลองได้
เอางี้จริงๆตลาดเดี๋ยวขอคัดแล้วติดกล้องให้พี่ฮู้นิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้ตอนมาเนี่ยเขาเร่งแล้วก็บินมาตลอดทางเลยกูไม่กล้าไล่กับเขาหรอก
เออกูก็กูก็ไม่กล้าเอาเห็นนะ
เดี๋ยวให้น้องๆเกาะท้ายพี่ฮู้ไปดูมุมกล้องของพี่ฮู้ดีกว่าว่าการขี่รถเจ็ดสิบชักเก้ามันต้องมีทักษะแบบไหนยังไงเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันเดี๋ยวไปดูพี่ฮู้ขี่กันก่อนไป
ได้
let's go หลังจากที่คุณดูแบบยกล้อไปแล้วเดี๋ยวมาดู performance ในการออกตัวบ้างว่า โอ้ นี่เว้ยพลังงานเจ็ดสิบจักสองเอ้ยชักเก้า
ก็
บายเต้าหู้แปดริ้วเฮ้ยมันแรงจริงว่ะตะล่ามึงดูดีเนี่ยรอยยาง ออกตัวไปอ่ะแล้วตรงนู้นไม่ไม่แบบยังยังฟรีแบบอือหือ
โอ้ยังอ๋อโอ้ยังเอียดอยู่เลยอ่ะ
พลังงานแม่งล้นแล้วต้องบอกก่อนเลยนะว่าเขาเนี่ยทำขี่ใช้ในการแบบออกทริป ขี่ใช้ในชีวิตประจำวันเลยนะ จริงๆเมื่อกี้ได้ลองเครื่องหกชักห้าไปนะตอนขี่รถมา เฮ้ยพ่อ พ่อจะขอมาลองรถด้วยวะเอาไงวะ สำหรับพ่อลูกคู่นี้
อย่าไปบอกใครอย่าไปบอกใครนะ ว่าเป็นพ่อผม
ของแท้ ทั้งพ่อทั้งลูกเรียกว่าไม่ไม่ยอมกันเลย โอ้โหคันนี้ถ้าแบบว่าในงบประมาณทำแบบเนี้ยที่น้องๆดูอยู่เนี่ยเท่าไหร่ สำหรับเจ็ดสิบชักเก้า
ก็อยู่ประมาณ ห้าหมื่นกว่าบาท
ห้าหมื่นกว่าบาทเฮ้ย ห้าหมื่นขึ้นนี่คือจบเลยเหรอ่ะ
ใช่ครับ
คันนี้เป็นกล่องอะไร
อ่าอันนี้เป็น อี ที ยู
อ๋อเป็น อี ซี ยู
ใช่
อ๋อก็แปลว่าใช้ใช้กล่อง
แล้วก็
อี ซี ยูก็ได้แต่ต้องเป็น stand ใช่ไหม
ใช่แล้วก็ E A แล้วก็เอ พี ไอ อีกคัน เอ พี ไอ
อีกคันหนึ่งเป็น เอ พี ไอก็คือคันหกชักห้าแต่ว่าคันนี้
ใช่ ใช่
เท่าที่ดูมา ไม่กล้าขี่ตลาด
ดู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 รอยออก
อืม
ดูรอยออก
ดูทอกมาเยอะขนาดไหน
คือนั่นน่ะผ่านไปประมาณสัก
โอ้เป็น
หกเมตรเนี่ย
เยอะเยอะเยอะ
ยังฟรีอยู่เลย
ดูรอยท้องมันรถมันเยอะฟรีเยอะขนาดไหนดูยังมีรอยยาวเลย
ก็ใครที่เป็น เอฟ ซี จิ้งหรีดอยู่คันนี้พี่คู่บอกมี จี พี เอส วิ่งสุดอยู่
คันนี้ยังคันนี้ยังพี่คันนี้ยังใช่เพราะว่าคันนี้เพิ่งจะเสร็จติดเครื่องวิ่งเมื่อคืน
พีจี อ๋อคันนี้ยังไม่ได้ อ๋อที่บอกว่ากำลังทำรถทำรถอยู่ก็คือทำคันนี้
ใช่ ใช่แต่คันนู้นมีอยู่แล้ว
อ่า
อ่า
ใครที่
อันนั้นหกหกห้าอันนี้เจ็ดสิบแต่เมื่อคืนเอาไปลองกันแล้ว
คือ เป็นยังไง
สองคันคันนี้คันนู้นไม่ต้องไล่เลย
คันจริงๆไม่ต้องไล่เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยลองลองกดกับพี่ฮู้มาดูแล้วก็คือแค่พยักหน้ามันพุ่งไปนู่นแล้ว
ใช่ เพราะว่าเพิ่งเสร็จเมื่อคืนก็คือว่ายังยังอยู่ในช่วง run-in ช่วงอะไรเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวเรามาไล่อีกทีเพราะท่อรอท่อนู่นรอท่อ
นี่ท่อยังเป็นท่อไซส์เล็กอยู่
ใช่ท่อหกชักห้ามันยังไม่มีท่อ
อ๋อ
ท่อ
เฮ้ยแล้วใช้ท่อของใครวะ
ลำลูกกาพี่หนู
ลำลูกกาก็คือเนื้อหนูนั่นเอง
ใช่
นี่
ก็บอกนะเนี่ยรถเสร็จแล้วเนี่ยท่อยังไม่มาเลย
ถ้านะหนูดูวิดีโอนี้อยู่รีบรีบคอดท่อออกมาให้ด้วยเพราะว่า
เจ็ดสิบ อันนี้ท่อหกชักห้าท่อใส่อยู่ยังไม่มีท่อใส่ได้ดูได้ดูดูท่อเนี่ยดูเห็นมันร้อนไหมเห็นไหมมันอมสีมันเปลี่ยนเลยไหมเห็นไหมอ่ารถมันอมสีเปลี่ยนเนี่ยจะอมสีตรงเนี้ย
อ่า นี่ อ่า แสดงว่าคอมันเล็กไปอาการอย่างนี้
ใช่คอไม่พอรถไม่พอ
ก็ต้องเรียกว่าเบ่งขนาดเพิ่มขนาด
ยังยังไม่กล้าเราที่จะไม่กล้าลอง จี พี เอส ไกลๆเพราะว่าท่อมันคลายไม่ทัน
มันก็จะทำให้เครื่องยนต์ร้อนเกินไปเสียหายได้
ครับ ใช่
เรียกว่าจะแรงไปไหนวะห้าหมื่นกว่าบาทนี่ถือว่าคุ้มค่านะสำหรับเครื่องยนต์
<laughs> ไม่เกินหกหมื่น
อ่า
ประมาณใช่ลูกเจ็ดสิบ
รวมกล่องด้วยอ่ะ
ใช่ฮะ
โอ้โหนี่กล่องก็ตีไปสี่ห้าพันแล้วนะ ก็
ถ้าเป็นสเต็ปหกหกห้าก็อยู่ประมาณสี่หมื่นกว่าไม่เกินห้าหมื่น
เออ เอางี้ดีกว่าใครที่แบบมีอะไรคำถามเกี่ยวกับเจ็ดสิบชักเก้าคุณพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ แต่ถ้าใครแบบว่าคิดว่าเอ้ยมันใหญ่ไปสำหรับการใช้งานเดี๋ยวคุณไปติดตาม อี พี ต่อไปเป็นหกหกชักห้าอันนี้เมื่อกี้ลุงลองขี่แล้วอันนี้ก็เรียกว่าแรงไม่แพ้กันนะ
ครับ
แต่แค่พวกเองกดตามคันนี้ไม่ทันเท่านั้นเอง
<laughs>
หมายว่ามันจะแบบวิ่งกันคนละเวทเลย
ใช่พวกชักชักมันยาวกว่าลูกมันใหญ่กว่า
อืม
แรงท้อก็แรงอะไรมันเยอะกว่า
ก็เดี๋ยวไปติดตาม อี พี ต่อไปว่าหกหกชักห้าเต้าหู้แปดริ้วจิ้งหรีดจิ้งหรีดซิ่ง ไป let's go
ทุกสนามไม่ต้องถาม We'll kill this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม We'll kill this shit.